ก็สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับวันนี้ผมจะมาสอนวิธีการรับถุงมือที่มีชื่อว่า Lamp นั่นเองนะครับก็เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่าวิธีการรับถุงมือนี้มารับไงนะครับอย่างแรกเราจะต้องหาคนที่ใช้ถุงมือ Nightmare ก่อนนะครับหลังจากนั้นเนี่ยนะครับให้เราใช้ถุงมือนอนหลับนี่นะครับวิธีการรับนะครับเราจะต้องให้คนที่มีถุงมือ Nightmare มาตีเราก่อนนะ เมื่อเขาตีเราเสร็จแล้วนะครับมันก็จะเกิดภาพหลอนแบบนี้นะครับให้เราหาโคมไฟนะครับนะก็ทำตามคลิปเลยนี่นะครับให้เราหาโคมไฟหลังจากนั้นก็ให้เรากระโดดนะครับ ก็คือให้เรากระโดดทำให้โคมไฟแตกและเราทำการกด E เพื่อหลบไอตัวเหลืองนี่แหละ ก็คือให้เราทำแบบนี้นะครับจนกว่าจะครบ สี่ รอบนะครับ ก็ถ้าเกิดเราทำครบ สี่ เราก็จะได้ตัวเหรียญตามานะครับ ต่อมาเป็น skill ของถุงมือ Lamp นะครับ อย่างแรกเลยนะครับ เมื่อเราทำการกด E เนี่ยนะครับ คนที่อยู่ใกล้เรานะครับ ก็จะมองไม่เห็นนั่นเองเพราะว่าแสงมันจ้าซะเหลือเกิน ใช่ฮะ skill มันมีเท่านี้แหละที่ผมรู้นะ แล้วก็ที่รู้อีกอย่างก็คือมันจะมีตัว Energy อยู่ข้างๆนะครับ ก็คือถ้าเกิดมันหมดเนี่ยเราจะต้องรอจนกว่ามันจะเต็มนะครับ เราถึงจะใช้งานได้อีกนั่นเองนะครับ ก็วิธีการรับถุงมือก็มีเท่านี้ใครชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์แชร์ติดตามด้วยสำนี้ไปละ